สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการไทยเชื่อมโลกนะคะ วันนี้อยู่กับมินและ
เอิร์ธครับ คุณผู้ฟังครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไม เวลาเราเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ มือถือรุ่นล่าสุด รถยนต์ไฟฟ้าดีไซน์ล้ำๆ หรือแม้กระทั่งวัคซีนล้ำสมัย ชื่อของประเทศเกาหลีใต้ ถึงโผล่ขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆตลอดเลย
นั่นสิคะพี่เอิร์ธเหมือนเขามีของใหม่ออกมาเซอร์ไพรส์โลกได้ตลอดเวลาเลยอะอะไรคือเคล็ดลับของเขากันนะ
เคล็ดลับที่ว่าซ่อนอยู่ในคำสามตัวอักษรครับ R&D
R&D Research and Development หรือการวิจัยและพัฒนาใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ และวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าทำไมเกาหลีใต้ถึงกลายเป็นประเทศที่ทุ่มเงินให้กับ R&D มากที่สุดในโลก เขาทำไปเพื่ออะไร แล้วเรื่องไกลตัวแบบนี้มันเชื่อมโยงกับชีวิตคนไทยอย่างเราๆ และประเทศไทยจะเรียนรู้อะไรได้จากเรื่องนี้บ้าง อยู่ฟังกับเราจนจบนะครับ
โอเคค่ะพี่เอิร์ธงั้นเริ่มเลย พอพูดว่าเกาหลีใต้ลงทุน R&D หนักที่สุดในโลกเนี่ย มันหนักขนาดไหนคะ พอจะเห็นภาพไหมคะ
เอาให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะมิน ข้อมูลล่าสุดเนี่ยบอกว่าเกาหลีใต้ใช้เงินลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนาสูงถึง 4.8%ของ GDP หรือขนาดเศรษฐกิจทั้งประเทศเลยนะครับ
โห เกือบ 5%เลยเหรอคะ แล้วถ้าเทียบกับประเทศอื่นล่ะคะ
สูงกว่าประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยีอย่างอิสราเอล เยอรมนี หรือญี่ปุ่นซะอีกครับ ทีนี้คำถามสำคัญคือ ทำไม ต้องย้อนกลับไปมองเกาหลีใต้ในอดีต ประเทศที่แทบไม่มีทรัพยากรอะไรเลย แพ้สงคราม แต่สิ่งเดียวที่เขามีคือคน เขาเลยมองว่าทางรอดเดียวของประเทศคือ ต้องสร้างความรู้สร้างนวัตกรรมขึ้นมาเอง
อ๋อ คือไม่ได้มองว่า R&D เป็นของฟุ่มเฟือยสำหรับประเทศพัฒนาแล้ว แต่เป็นเครื่องมือสร้างชาติตั้งแต่แรกเลย
ใช่เลยครับ นั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญ เขาไม่ได้แค่ซื้อเทคโนโลยี แต่เขาลงทุนเพื่อสร้างเทคโนโลยีเอง ผลที่ได้ก็คือบริษัทอย่าง Samsung LG hyundai ที่ไม่ได้แค่รับจ้างผลิต แต่กลายเป็นเจ้าของเทคโนโลยีที่คนทั้งโลกต้องใช้
พอพูดแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะ แล้วเงินมหาศาลที่ทุ่มลงไปเนี่ย มันไปอยู่ในส่วนไหนบ้างคะพี่เอิร์ธอยู่ในห้องแลบของรัฐบาลอย่างเดียวหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากเลยมิน จริง ๆ แล้วโครงสร้างของเกาหลีใต้แข็งแรงมากครับ เขาแบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆ ที่ทำงานเชื่อมกันหมดเลย 1 คือภาครัฐ วางนโยบายชัดเจนเลยว่าจะดันประเทศไปทางไหน เช่น เทคโนโลยี 5G พลังงานสะอาด เทคโนโลยีชีวภาพ แล้วให้ทุนสนับสนุนตรงจุด 2. ภาคเอกชนนี่คือพระเอกตัวใหญ่เลยครับ บริษัทใหญ่ ๆ ที่เราพูดถึงไป เขามีแผนก R&D ของตัวเองที่ใหญ่มากๆ และลงทุนหนักกว่ารัฐบาลอีก เพราะเขารู้ว่าถ้าหยุดพัฒนาเมื่อไหร่ คือแพ้ทันที 3. มหาวิทยาลัยทำหน้าที่เป็นแหล่งบ่มเพาะนักวิจัย สร้างคนเก่งๆ ป้อนเข้าสู่ระบบ แล้วก็ทำงานวิจัยร่วมกับเอกชนอย่างใกล้ชิด
มันคือทีมเวิร์คระดับชาติเลยนะคะ ตัดภาพมาที่บ้านเราบ้างค่ะพี่เอิร์ธของไทยเราเป็นยังไงคะ
ของไทยเรา ตัวเลขการลงทุน R&D อยู่ที่ประมาณ 1.1%ของ GDP ครับ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนเยอะมากแล้วนะ แต่ ความท้าทายของเราอาจจะต่างออกไป
ต่างไปยังไงคะ
ของเราอาจจะมีปัญหาที่เรียกว่างานวิจัยขึ้นหิ้งครับมิน คือมีงานวิจัยดีๆ ในมหาวิทยาลัยเยอะเลยนะ แต่การจะนำไปต่อยอดให้เป็นสินค้าหรือบริการที่ขายได้จริงในภาคเอกชนเนี่ย สะพานตรงนี้ยังไม่แข็งแรงเท่าที่ควร
จริงด้วยค่ะ แล้วถ้าอย่างนั้นไทยจะเรียนรู้อะไรได้บ้างจากเกาหลีใต้อะคะ เราต้องทุ่มงบ 5%แบบเขาเลยไหม
อาจจะไม่ต้องเริ่มที่ตัวเลขขนาดนั้นก็ได้ครับ แต่สิ่งที่เราเรียนรู้ได้ทันทีเลยคือวิธีคิดครับ ข้อแรกคือการมองไกล เกาหลีใต้มองว่า R&D คือการลงทุนเพื่ออนาคตในอีก 10-20 ปีข้างหน้า ไม่ใช่แค่มองผลกำไรในไตรมาสถัดไป เราต้องเริ่มสร้างวัฒนธรรมแบบนี้ในองค์กรและในระดับประเทศ
ข้อ 2 ล่ะคะ
คือการเลือกสมรภูมิที่จะสู้ครับ เราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกเรื่องแบบเขา แต่เราต้องหาจุดแข็งของเราให้เจอ อย่างเช่น เกษตรและอาหาร เราเป็นครัวของโลกอยู่แล้ว จะทำยังไงให้งานวิจัยไปเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรได้จริง ๆ สุขภาพและการแพทย์ เรามีชื่อเสียงด้านนี้ จะต่อยอดด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ หรือยาสมุนไพรที่ผ่านการวิจัยมาตรฐานโลกได้ยังไง เศรษฐกิจสร้างสรรค์ พลังซอฟต์พาวเวอร์ของเรามีอยู่แล้ว จะใช้นวัตกรรมอะไรมาเสริมให้ไปได้ไกลกว่านี้
เห็นด้วยมาก ๆ เลยค่ะพี่เอิร์ธ คือแทนที่จะพยายามเป็นเกาหลีใต้ 2.0 เราควรจะเป็นไทยแลนด์ 4.0 ในแบบฉบับของเราเอง โดยใช้ R&D เป็นเครื่องมือในการสร้างอนาคตที่เราอยากเห็น
ถูกต้องที่สุดเลยครับมิน เพราะสุดท้ายแล้วการลงทุนใน R&D มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจ หรือการแข่งขันระหว่างประเทศ แต่มันคือการลงทุนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนในชาติ ทั้งเรื่องสุขภาพ การเดินทาง สิ่งแวดล้อม และโอกาสใหม่ๆ ในอนาคต
ฟังแล้วมีหวังขึ้นมาเลยค่ะ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยจริง ๆ
ครับ แล้ววันนี้เราก็ได้เห็นภาพกันชัดขึ้นแล้วนะครับ ว่าการที่เกาหลีใต้ทุ่มสุดตัวไปกับ R&D นั้น ไม่ใช่แค่เพื่อสร้างความมั่งคั่ง แต่คือการสร้างความมั่นคงและอนาคตของชาติในระยะยาว
ซึ่งก็ทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดให้กับคุณผู้ฟังทุกคนเลยนะคะ ว่าถ้าวันนี้เราสามารถเลือกได้ เราอยากเห็นประเทศไทยทุ่มงบวิจัยและพัฒนาไปในเรื่องอะไรมากที่สุด ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของพวกเราได้จริง ๆ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์คุยกับเราได้ในทุกช่องทางของไทยเชื่อมโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage
และถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์เรื่องราวรอบโลกที่เชื่อมโยงกลับมาถึงชีวิตคนไทยแบบนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe หรือ follow พวกเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปค่ะ
สำหรับวันนี้ผมกับมินต้องลาไปก่อน
แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ